และไอ้ไอ้พวกนี้อาจจะบอกกับมันนะว่าถ้ามึงโจมตีได้ไปยึดโรงงานเลยและกูจะให้มึงสูบกันให้สะใจเลยครับมึงก็ไม่ต้องแดกข้าวมึงก็ต้องทำงานนะครับถึงจะมีข้าวให้กินผมพูดเขาก็ว่าผมเพ้อเจ้อแต่ถ้าผมมีอำนาจผมทำทันทีครับว้าแดงมึงเจอกับกองพัน ดับเบิลยู วาย กูอะผมไม่ได้มองว่าคนเสพยาเป็นคนชั่วนะครับอาจจะหลงผิดไปอะไรไปเดินทางผิดไปนะครับแต่ก็เลิกซะนะครับแต่ไอ้พวกที่บ้าจนกระทั่งคลุ้มคลั่งถืออาวุธทำร้ายคนนั้นคนนี้ทำร้ายพ่อแม่แล้วอาละวาดตะโกนไอ้พวกนี้ต้องเอาไปไว้เกาะตะลุเตาผมพูดเขาก็ว่าผมเพ้อเจ้อแต่ถ้าผมมีอำนาจผมทำทันทีครับ สองพัน กว่าคนนี่มันไม่มาก สองพัน กว่าคนมันไม่มากเอาไปเก็บเขาไว้ครับแต่ไม่ไปเก็บไม่ได้ลงโทษนะตั้งโครงการว่าโครงการบำบัดผู้เสพยาที่อาการหนักชั้น วี ไอ พี เลยนะครับไปอยู่แม่นสามปีเลยไปที่นั่นแหละไปอยู่เกาะเลยครับมันจะได้นั่นครับส่วนไอ้พ่อค้ารายใหญ่เนี่ยผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาขึ้นบัญชีไว้กี่คนนะครับตรวจสอบให้แน่ชัดการข่าวของฝ่ายปกครองว่าอันนี้ตัวใหญ่ปปสฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจตรงกันสี่สายงานก็ลงไปรีเช็คอีกทีว่ามันตัวการใหญ่แน่ๆไอ้พวกนี้ก็โครงการธุดงค์ครับเข้าโครงการธุดงค์ฮะพอมันโดนธุดงค์ไปสักสามไม่กี่คนแล้วครับผมว่าตาเหลือกแล้วครับตาเหลือกแล้วส่วนไอ้เด็กๆที่ทำกันเนี่ยต้องยึดทรัพย์ใครที่เกี่ยวข้องมากเกี่ยวข้องน้อยยึดไว้ก่อนนะฮะและให้มันมาชี้แจงเองว่ามึงได้รายได้มาจากไหนไม่ได้ทำรายได้แล้วมันมาจากอะไรอย่างน้อยก็ยังเก็บภาษีได้และตำรวจข้าราชการที่ติดยาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นหรือจะเป็นสสเป็นอะไรก็ต้องตรวจปัสสาวะกันครับตรวจปัสสาวะเจอต้องไล่ออกเลยและดำเนินคดี แต่ตอนนี้ไปเจอเขาก็บอกว่าเขาสมัครใจเป็นผู้เสพมันก็ไปเข้าโครงการของกระทรวงสาธารณสุขว่ายังไม่เอาโทษเขานะมันก็ยังเสพกันไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าตรวจแล้วเนี่ยพบว่าติดไล่ออกเลยและดำเนินคดีแต่ผมรู้ว่ากรมราชทัณฑ์เขาหนักนะถ้าจับใครเสพแล้วจับดำเนินคดีเลยเนี่ยเขารับไม่ได้ท่านก็อย่าเอาไปขังในเรือนจำของกรมราชทัณฑ์ที่ตั้งเรือนจำมาใหม่ที่สร้างถนนลอยฟ้าขึ้นไปบนฟ้ามุดลงดินทำถนนลาดยางยังทำได้ก็ทำเรือนจำแม่นใหม่เฉพาะเรือนจำบำบัดยาเสพติดโดยเฉพาะเลยจะขังอีกสักห้าแสนคนก็ต้องเอามันจะได้กลัวไงนะครับมันจะได้กลัวส่วนไอ้พวกที่ติดเป็นสิบครั้งแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องเข้าโครงการบำบัด วี ไอ พี ให้มันไปทำงานนั่นครับเอางานส่งไปให้มันทำเอาไม้ไปให้มันทำมึงต้องประกอบเก้าอี้มานะจะได้ไปส่งขายมาเป็นข้าวข้าพวกข้าวมึงไม่นั้นเปลืองงบประมาณหลวงมึงต้องทำงานจะไปออกเหล็กก็เหมือนลูกจ้างแรงงานเราไปขังเขาไว้งั้นแต่พูดให้เพราะว่าเอาไปบำบัดรักษาพิเศษถ้าเอาไปเข้าค่ายอย่างนี้นะครับเฮฮากันมีคนโน้นมาพูดวิทยากรมาพูดออกกำลังกายมั่งกลับไปสิบครั้งแม่งก็ไม่เลิกไอ้ห่าพวกนี้มันไม่เลิกถ้าเป็นผมผมเอาไปเลยครับ สองพันกว่าคนเนี่ยผมไม่ต้องจ้างมอญพม่าลาวเขมร ได้คนงานแล้วละไอ้สองพันกว่าคนเนี่ยมันจะทำงานไม่ได้ช่วงสิบวันสิบห้าวันแรกก็โอดโอยนะครับมึงก็ไม่ต้องแดกข้าวมึงก็ต้องทำงานนะครับถึงจะมีข้าวให้กินไม่งั้นมันสบายครับไปอบรมเดี๋ยวไปบำบัดนะบอกพรรคพวกเอ้ยใจเย็นนะมาเอาของไปสต็อกเขาไว้เดี๋ยวกูต้องไปบำบัดไปบำบัดก็ไปรับยามามันก็ไม่กินฮะมันก็ไม่เลิกถ้าแต่ถ้าพวกที่ครั้งแรกนี่ต้องเห็นใจเขานะเห็นใจเขาไอ้พวกใครติดครั้งแรกอะไรเนี่ยบำบัดแถวนั้นนะต้องเลิกนะถ้าตรวจเจออีกทีมึงหนักนะมันต้องดุครับบำบัดกับไอ้พวกนี้ต้องดุผมก็มีประสบการณ์ไม่มากเกี่ยวกับบำบัดเนี่ยใครมาให้ผมบำบัดเนี่ยถ้าผมไม่ตรวจเจออีกทีผมตีด้วยค้อนยางเลยนะเดี๋ยวเขาหาว่าผมละเมิดสิทธิมนุษยชนอีกพ่อแม่เขาโอเค ตัวมันก็เซ็น เอ็ม โอ ยู ว่าผมติดอีกตรวจปัสสาวะเจอนี่ผมยอมให้ตีเลยนะครับถ้าเขาเลิกได้มันก็จะเป็นบุญกับเราเดี๋ยวนี้มันมีเกลื่อนไปหมดครับมันมีเกลื่อนไปหมดเลยทุกหมู่บ้านทุกตำบลเลยนะเอาไปสร้างอะไรก็ได้ครับไปลอกท่อสร้างทางรถไฟหรือจะเอาไปทุบหินหาอะไรก็ได้ เราไม่ต้องไปมาตรฐานสากลหรอกนี่มันประเทศไทยผมว่าแม่งมีคนติดยามากที่สุดในโลกแล้วมั้งประเทศไทยเนี่ยมันต้องเอามาทำงานอยู่ในเรือนจำแม่งก็นอนลำบากพวกติดยาเนี่ยจะไม่เอาประวัติก็ได้กลัวเขาเสียประวัติแต่ต้องมาทำงานมันจะได้เข็ดครับก็ขนาดเกณฑ์ทหารเนี่ยไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยมีโรงนอนอย่างดีมีข้าวกินสามมื้อมันยังกลัวร้องห่มร้องไห้จะตายแล้วนี่มึงต้องไปใช้แรงงานสองปีนี่คิดแบบตลกตลกนะ ตำรวจส่งรายชื่อมาเลยไอ้ไอ้ไอ้พวกเคี้ยที่บ้าบ้ายาเนี่ยถืออาวุธทำร้ายนั่นทำร้ายเนี่ยจับมันมาวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันเนี้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วจับมานี่วันนี้วันที่สิบห้านะวันที่สิบห้าแล้วเนี่ยจับไอ้พวกนี้มาเลยครับเอามาเป็นทหารอาสาให้แต่งชุดทหารอาสาครับและออกไปปะทะกับว้าเลยครับ สองพัน กว่าคนชุดแรกเลยว้าแดงมึงเจอกับกองพัน ดับเบิลยู วาย กูอะ สองพันห้าร้อย คนเนี่ยวันที่สิบห้าฝึกแม่นสามวันพอนะครับส่งไปเลยนะครับเข้าไปปะทะกับว้าแดงเลยและไอ้พวกนี้นะถ้าตายนะ มันก็แผ่นดินสูงแผ่นดินสูงและไปขู่ไอ้รุ่นต่อไปด้วยว่าถ้ามึงยังไม่เลิกยานะไอ้สัตว์อีกสิบห้าวันมาตรวจนี่ยังไม่เลิกยานะจะส่งไปลบกับว้าปะทะกับว้ารุ่นสองรุ่นสามและไอ้ไอ้พวกนี้อาจจะบอกกับมันนะว่าถ้ามึงโจมตีได้ไปยึดโรงงานเลยและกูจะให้มึงสูบกันให้สะใจเลย <laughs> โอ้โหเวลามันหิวยาเข้ามาเนี่ยขนาดพ่อแม่มันยังฆ่าเลยนะ ผมว่าไอ้กองพัน ดับเบิลยู วาย เนี่ยมันจะต้องฮึดสู้หน้าดูเลยเพื่อจะบุกยึดที่หมายข้างหน้านะครับ <laughs> มันไร้ประโยชน์ไง แต่ไอ้พวกนี้บอกมันฮะถ้ามึงยึดได้ให้เป็นของมึงเลยไม่ต้องส่งหลวงแล้ว นะ มึงตุนเขาไว้เลยแต่ห้ามขายนะไว้เสพเองมันจะได้ตายไปนะฮะกองพัน ดับเบิลยู วาย นะครับ กองพันซอมบี้ <laughs> และ และว้ามึงไม่ต้องบุกฐานเลยนะถ้าไอกองพัน ดับเบิลยู วาย ไปเนี่ยนะครับ แม่นไม่หลับไม่นอนทั้งคืนเลยนะไอ้พวกนี้ไม่ต้องส่งเสบียงด้วยเอาม้าให้มันดูดไปนะฮะ ม้าที่อยู่ที่ออยที่กำลังรอการทำลายนะเป็นเสบียงให้พวกนี้นะมันไปตัวปลิวเลย <laughs> โอ้ยไม่ต้องเผาทำลายแล้วครับเพราะแม่ไหนๆมันจะตายแล้วก็ตายเพื่อประเทศชาติหน่อยว่ามึงไปหน่อยเถอะไป มึงไปหน่อยเถอะแต่รัฐบาลคิดอะไรท่านก็ว่าไปหมดเลย นะท่านก็ว่าไปหมดเลยนะฮะ ไม่รู้ถ้าผมผมมีอำนาจเข้ามาแล้วเอาแล้วว่าเฮ้ยออก กฎมาหน่อยเอาคนติดยาเนี่ยเป็นอาสาป้องกันชาติวงเล็บ ดับเบิลยู วาย บังคับมันก็ทหารเกณฑ์เนี่ยเรายังเอามาเป็นทหารเกณฑ์เลยทหารเกณฑ์ที่เอามาเป็นทหารเกณฑ์แม่งก็ติดยากันเยอะต้องมาอดยาระหว่างฝึกก็ต้องมาอดยาไอ้พวกเฮียนี่มันติดมึงติดแล้วมันไม่เลิกสักทีแต่ถึงกับขั้นอาละวาด คว้ามีดคว้าไม้คว้าข้าวหลามคว้าปืนจะฆ่าพ่อฆ่าแม่อาละวาดเพื่อนข้างบ้าน ส่งแม่นไปเป็นกองพัน ดับเบิลยู วาย ไป ดับเบิลยู วาย ก็ตัวม้าไงลูก ตัวม้ายาม้าเนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษ ดับเบิลยู วาย มี Y หางสั้น Y หางยาว Y หางยาวตัวงอ ดับเบิลยู วาย คือว้าไงสัญลักษณ์ของยาบ้าที่มาจากว้าไงเมื่อก่อนผลิตในประเทศไทยมันจะ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ นะฮะ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะฮะ ถ้ามา ดับเบิลยู วาย เนี่ยว้านะฮะ ไอ้นี่ขอตัวอย่างมึงถึงถามจังว่าจะปะทะกับว้าหรือเปล่านะครับมา ถ้าหลอนมันจะไปฆ่านี่มันก็มันไม่กลัวนะครับตำรวจไปเป็นฝูงมันยังไม่กลัวเลยนะครับมันมีดาบสองข้างแบบพระเจ้าตากเลยนะครับไอ้พวกนี้ไม่ต้องให้ข้าวหลามปืน เอ็ม สิบหก มาแล้วครับเดี๋ยวแม่นหลบหนีกลับมาฆ่าพ่อฆ่าแม่อีกนะครับให้แม่นใช้ดาบแบบสมัยพระเจ้าตากไปนะฮะแล้วบังคับมันไป นะครับหลอนยิงนั่นเองมันตายมันก็แผ่นดินสูงครับให้เอาดาบไปแบบพระเจ้าตากนะฮะไอ้พวกนี้มันจะจินตนาการครับ แล้วมันไม่หลับไม่นอนทั้งคืนเลย มันเห็นว่าถือ ปืนอาก้าปืนอะไรมันก็คิดว่าเป็นตำรวจถือไม้งามมันไม่กลัวมันจะวิ่งใส่ไงและตายแล้วพ่อแม่ยังสบายนะถือว่าตายเพื่อชาตินะมึงอ่ะ <laughs> จะเอาไปไว้ตะลุเตารักษาขังไว้ก็เปลืองข้าวหลวงหนักใจเรื่องยาบ้าจริงๆครับ มานะ ตองเก้าก็มีใช่ไหมฮะ <laughs> ไอ้โลโก้จริงๆเนี่ยมันแกะที่ไหนก็ได้มันใช้แกะหัวตอกอะบางทีก็ไม่ได้ผลิตจากว้าแล้วครับแม่นแอบผลิตในประเทศไทยมั่งเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันก็ ดับเบิลยู วาย โยนขี้ไปให้ว้าหมดนะครับถ้าของ ดับเบิลยู วาย อ่ะเก้าสิบเก้ารอจุฬานั่นธีรวัฒน์มันรุ่นโบราณแล้วคุณอายุห้าสิบแล้วมั้งรอจุฬา เอ็ม เก้าสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันรุ่นโบราณแล้วเดี๋ยวนี้เด็กมันไม่เอาแล้วหน่วยรบพิเศษเออหน่วยรบพิเศษ ไม่ที่ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะสมัยปี สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบสอง สมัย สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับสมัยนั้นพ่อใหญ่จิ๋วเนี่ยท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ย ของเบ้งเลยนะจะเกเรจะเฮี้ยแสนเฮี้ยมึงจะเป็นโจรจะเป็นมือปืนใครสมัครเป็นทหารพรานเขารับหมดคนที่ตำรวจตามยิงกบาลเนี่ยหนีไปเป็นทหารพรานครับแล้วก็คุยกับตำรวจว่าอย่าไปทำอะไรมันนะยังไงก็ให้มันไปตายเพื่อประเทศชาติข้าเอาไปฝึกสี่สิบวันและออกรบเลยเอาไปฝึกแค่สี่สิบวันครับทหารพรานค่ายปักธงชัยรุ่นแรกๆนะน่าจะประมาณปีสองสองมั้งครับ โอ้โหแต่ละคนที่นั่นนี่ เป็นคนที่ตำรวจต้องการตัวมากเลยแล้วท่านรู้ไหมแม่นรบโคตรเก่งเลย พออยู่บ้านมันก็ เหี้ยมอยู่แล้วเป็นนักเลงเป็นมือปืนเป็นโจรอยู่แล้ว เขาไม่สนใจประวัติครับ เอาไปเป็นทหารพรานเลยครับรุ่นแรกๆนะ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้เขาต้องเอาคนดีนะครับรุ่นแรกๆนี่เขารับหมดครับ ถือว่าไปตายเพื่อประเทศชาตินะครับ โอ้โห และแม่นรบโคตรเก่งเลยเอาถามอดีตทหารพราน คืออยู่บ้านไม่ได้ระแวงตำรวจจะไปยิงอ่ะ ก็ไปสมัครเลย นะครับนี่ทหารพราน รุ่นแรก ค่ายปักธงชัย ไอ้บัณฑิตนั่นมันคนดีบัณฑิตคำศรีเมืองเนี่ยน่าจะรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่แล้วมั้งฮะเอารุ่นแรกสิรุ่นแรกเลยครับ เราคิดกันถึงขั้นว่าเอานักโทษประหารที่อยู่ในคุกเนี่ยที่รอการประหารชีวิตเนี่ยเอาออกไปเป็นทหาร พรานรบกับข้าศึกได้ไหม อย่างน้อยเราก็ต้องประหารชีวิตมันอยู่แล้วให้มันไปตายเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและไอ้พวกติดยาที่มันจะฆ่าพ่อฆ่าแม่อยู่บ้านมันจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ จะฆ่าชาวบ้านอาละวาดคนนั้นคนนี้ เอ๊ะทำไงมาจับแม่นฝึกสักสามวันเจ็ดวันแล้วส่งไปเลยจับแต่งชุดทหารไปเลยนะครับอย่าไปใส่สีเขียว เหมือนทหารหลักเขา ทำให้เขามัวหมองนะใส่สีดำก็ไม่ได้เป็นเครื่องแบบทหารพรานไอ้พวกเคี้ยนี้ต้องให้ใส่สีส้มไปเลยสีส้มแบบเม็ดยามานะแล้วเขียนสัญลักษณ์ ดับเบิลยู วาย เลย กองพันที่หนึ่งที่สองกองร้อยที่เท่าไหร่อะไรก็ นะครับ ใส่สีส้มไปเลยสีส้มแบบกู้ภัยไปเลยนะมันจะได้กำลังใจดีว่าแม่สีเหมือนยามากูนะครับโลโก้กลางๆนี่แบบอะไร มนไอ้กาโมมนุษย์กายสิทธิ์นะเป็นรูปเม็ดม้าเลยนะครับแล้วเขียน ดับเบิลยู วาย ไปเลยนะครับมีหมายเลข number เข้าไปนะครับ <laughs> นี่คุยกันสนุกสนุกตลกตลกนะครับ <laughs> มันกลัวครับไอ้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 พวกยาบ้าเนี่ยเอาไปรบได้ ไอ้พวกยาบ้าเอาไปรบได้ ยูนิฟอร์มแม่ต้องเป็นสีส้มเลยนะครับติด ไหล่นี่ ดับเบิลยู วาย เป็นเม็ดยาม้าเลยนะครับอีกข้างก็รูปหัวม้าเลยเลียนแบบทหารม้าเลยนะครับมาเนี่ย แต่ถ้าไอ้พวกติดกัญชานี่ห้ามเอาไปรบนะครับพวกบ้ากัญชานี่ ไอ้พวกบ้ากัญชานี่ขี้ขลาดตาขาว และแม่งคิดหลายชั้นครับ วางแผนเนี่ย พูดได้ คิดได้พูดได้แต่ทำไม่ได้พวกบ้ากัญชานะครับ บ้ากัญชานี่มันจะ จินตนาการว่า เดี๋ยวกูจะต้อง ไปเอากระด้งมาบินใส่ปีกที่แขนแล้วก็บินไปต้นน้ำ และกูจะต้องล่องน้ำมาทางลุ่มน้ำอิระวดีมาแล้วกูจะมุดน้ำอยู่ในถ้ำจระเข้แล้วจะโผล่มาฆ่ามันนี่ไอ้พวกกัญชาจะอย่างนี้ครับและแม่งก็นั่งเยิ้มหัวเราะกันข้าศึกก็รู้ว่าฐานตั้งอยู่ตรงไหนไอ้พวกบ้ากัญชานะ และเผลอแม่งก็หลับครับหลับยามแต่ไอ้พวกยาบ้านี่มันไม่หลับทั้งวันทั้งคืนนะครับมันกัดฟันก็กัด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 อยู่นั่นแหละนะฮะ ไอ้พวกบ้ากัญชานี่ไอ้สายเขียวนี่เอาไปไม่ได้นะครับมาเนี่ย ไปที่ไหนก็ไฟแดงว่าเป็นผีกระหังเลยวูบดูดโชกอย่างเงี้ยนะครับมาเนี่ย เออเดี๋ยวมึงเถอะ แต่เอาเป็นกองหนุนได้ครับเอาไว้ส่งเสบียงครับไอ้ไอ้ไอ้พวกติดกัญชานี่จะทำอาหารอร่อยฮะ สายควันนี่จะทำอาหารอร่อยนะครับ ให้ทำเสบียงเนี่ย มันจะผัดก็ช่างมันจะแกงก็ช่างแม่จะใส่กัญชาไปด้วยจะต้องหั่นกัญชาใส่ไปด้วยต้มยงต้มยำมันใส่กัญชาไปหมดเลยใส่มันแล้วอร่อยไงนะฮะ ไอ้กองพันกัญชานี่ เอาไว้เป็นกองหลังกองเสบียงสนับสนุนนะครับ นะ <laughs> โอ้ไอ้พวกดมกาวใช่ไหมฮะ <laughs> ไอ้พวกดมกาวดมน้ำมันเนี่ยน้ำมันมอเตอร์ไซค์ถังนี่มันเปิดฝาถังมันดูดหมดเลยนะไอ้พวกนี้ต้องเป็น sapper เป็นหน่วย sapper ครับ กองพัน ดับเบิลยู วาย นี่กองพัน ดับเบิลยู วาย เป็นหน่วยแนวหน้านะครับ ไอ้สายเขียวสายกัญชานี่ <laughs> เป็นกองพันที่เป็นหน่วยสนับสนุนนะครับนะฮะ แล้วก็ไอ้พวกดูด ติดกาวติดติดดูดน้ำมันนี่เป็น sapper รถของข้าศึกมอเตอร์ไซค์ข้าศึกรถอะไรก็ช่างนะ ให้มันย่องไปแล้วเดี๋ยวมันดูดน้ำมันมันไปดมหมดเลยนะครับไอ้นี่กองกองพัน สาม เค นะครับ นะ ใครบอกให้ตั้งกองพันใบกระท่อมใช่ไหมฮะ ไอ้พวกกระท่อมนี่ต้องเป็นกองเป็นยามครับกระท่อมเนี่ยเป็นยาม เป็นยามครับเคี้ยวใบกระท่อมนะครับมาเนี่ยเคี้ยวใบกระท่อมแม่นไม่หลับไม่นอนฮะมาเนี่ยนะครับ แต่ไอ้สี่คูณร้อยไปกับเขาไม่ได้นะมึงเนี่ยเขาไม่รับเข้า กองพันนะครับ เอาเถอะนะมึงเจอกองพันกระท่อมกองพันกัญชากองทัน ดับเบิลยู วาย เข้าไปนะครับ เออ แล้วเวลามันตายเนี่ยเราไม่ต้องไปเสียดายมันไง เวลามันตายเนี่ย มันแผ่นดินก็สูงขึ้น นะครับแผ่นดินก็สูงขึ้น เขาก็ได้มีโอกาสไปเกิดใหม่เพื่อเกิดเป็นลูกคนร่ำคนรวยอะไรอย่างนั้นนะ เกิดเป็นลูกคนร่ำคนรวยไง นะ ใช่ไหม มันอยู่ชาตินี้มันก็จนมีปัญหาชีวิตมันหาทางออกไม่ได้ มันก็ ไปเสพยา นะครับ นี่คุยกัน ตลกตลกนะโอ้อย่าไปคิดว่าผมเพ้อเจ้อ ปัญญาชนระดับนี้แล้ว <laughs> ผมว่าว้าแม่น วิ่งหนีเลยนะ ไอ้กองพันดับปีวายไปเนี่ย พอแม่นไม่มีปืนอะไรไปเลยมีดาบไปอย่างเดียวเลยแล้วมันจ้องจะไปยึดยาม้าอย่างเดียวเลยจะเป็นของมันนะให้ ไอ้ว้ามันมีโรงงานผลิตอยู่ตรงนั้นนะมันรีบขนหนีเลยครับไม่ต้องไล่ผลักดันออกจากแผ่นดินไทยเลยนะครับ มันกลัว ไอ้พวกซอมบี้เข้าไปขโมยม้ามัน นะฮะ เออ ทหารหลักอย่าเพิ่งเอาไปรบครับ เอาไอ้พวกหานี้ไปก่อนนะครับ ไอ้พวกนี้เอาไปก่อนนะฮะ คุยไม่ให้เครียดนะท่านอย่าไปเครียดนะครับขอบคุณนะครับ คุยเพ้อเจ้อไปอะไรไปท่านก็ยังส่งของขวัญให้อะไรให้ ผมว่า ประกาศไปว่า อีกสิบห้าวันจะทำการตรวจปัสสาวะ ถ้าพบว่าใครเสพยาเสพติด จะจับไปเป็นทหารอาสา อยู่แนวชายแดนรบกับว้าแดง โอ้โหแม่นจะเลิกกันเยอะเลยนะเพราะกลัวตรวจปัสสาวะเจอ รัฐบาลก็เปลืองเปลืองค่า ค่าตรวจหน่อยนะครับ <laughs> แก้เครียดนะ ไอ้พวกสายควันมึงไม่ต้องมาสมัครหรอกพวกมึงตาขาว นะครับ <laughs> ไอ้พวกสายควันเนี่ยตาขาวครับ ไอ้พวกนี้คิดมาก คิดแผนเจ็ดชั้นสิบชั้น นะครับพวกสายควันเนี่ยนะฮะ แล้วไปก็ ตั้งฐานก็ไม่ได้ดูดกัญชาแดงว่าบวาบเขารู้อีกนะครับเขารู้อีกนะครับแล้วก็ง่วงนอนบ่อยนะครับ และแม้ต้องกินของหวาน นะฮะ ใครทำอะไรหน่อยก็ขำหัวเราะกั้นหัวเราะไม่อยู่นะฮะมาเนี่ยไอ้ไอ้พวกกัญชานะไอ้พวกกัญชานะฮะ โอ้ยท่านไม่ต้องห่วงครับสามีใครที่มันติดยาบ้าจนขั้นอาละวาดและเอาไปลบเนี่ยเมียเขาไม่ห่วงแล้วครับ เขาภาวนาเลยสาธุให้มันไปตายเถอะกูจะได้หาผัวใหม่ดีๆสักทีนึง นะครับ เขาไม่ห่วงแล้วครับ และไอ้พวกนี้ว้ากลัวจริงๆนะมันกลัวไปแย่งยาบ้ามัน <laughs> เออ อย่าไปเครียดโอ้ ไอ้คนดูดยานี่เราก็ยังคุยกันได้นะพวกเสพยาเนี่ยแต่ถ้ามันถึงขั้นอาละวาดนี่ก็ไม่ได้แล้วมันหลอนเข้ามาแล้วก็ ลำบากครับมันหลอนมาลำบาก นะฮะ